ฉันเรียกพี่ที่รัก เดี๋ยวพี่ช่วยแบกก็ได้นะ
ยังเด็กอยู่แท้ๆกลับบ้านไปขอเงินพ่อแม่เถอะ ทำงานที่นี่มันไม่เหมาะสมหรอกนะน้อง
ถ้ามันเป็นแฟนพี่อะเดี๋ยวพี่เลี้ยงดูมันอย่างดีเลย
หลังจากที่พ่อแม่ฉันเสียชีวิต เงินที่ฉันควรได้ทั้งหมด ก็ถูกน้องสาวของแม่เอาไปหมด ฉันเลยต้องทำงานทุกอย่างเท่าที่หาได้ เพื่อเก็บเงินเรียนต่อมหาลัย คุณยายคนนั้น กำลังตกอยู่ในอันตรายหรือเปล่า
คุณไอซ์ครับ คนของเราที่คุณไอซ์ให้ไปตามคุณยาย คุณยายบอกว่าจะไม่ยอมกลับบ้าน จะหนีไปเรื่อยๆจนกว่าคุณไอซ์จะมีภรรยาครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะไปตามคุณยายของฉันกลับมาเอง
สร้อยหินเส้นนี้นะคะ คุณป้าราคา300,000 บาทค่ะ ถ้าใครซื้อไปใส่จะได้เจอรักแท้ ถ้าคุณยายอยากให้หลานเจอรักแท้ต้องซื้อสร้อยเส้นนี้นะคะ
นี่คุณกำลังทำอะไรอยู่ล่ะคะ
จะมายุ่งอะไรด้วยฮะ
อ๋อ ฉันจำได้แล้ว คุณคือแก๊งต้มตุ๋นที่ออกข่าว หลอกลวงขายของปลอมให้คนอื่นนี่คะ
ฉันเปล่านะคะ ฉันไม่ได้หลอก
ถ้าไม่ได้หลอก ก็ยืนรอตรงนี้คุยกับตำรวจละกัน พวกนี้เป็นพวกหลอกลวงค่ะ สร้อยที่ขายก็เป็นสร้อยตามตลาดนัด เส้นละไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำ นี่คุณยายยังไม่โดนหลอกเอาเงินไปใช่ไหมคะ
ไม่หรอกจ้ะ พอดียายไม่มีเงินน่ะ
ไม่เป็นไรนะคะ แล้วนี่คุณยายกินข้าวมาหรือยังคะหิวหรือเปล่า วันนี้หนูห่อข้าวมาด้วย เดี๋ยวหนูไปเอาข้าวกับน้ำมาให้นะคะ รอตรงนี้แป๊บนึงนะคะ หืม ไอ้แกงต้มตุ๋นกลับมาอีกแล้วเหรอ
เด็กคนนี้เป็นคนดีจัง นี่แหละ ว่าที่หลานสะใภ้ของฉัน
ไอ้พวกต้มตุ๋นลูกน้องทำงานไม่สำเร็จลูกพี่ก็มาทำต่ออย่างนั้นเหรอ จิตใจทำด้วยอะไรทำไมต้องทำกับคุณยายแบบนี้
ไม่หรอกจ้ะหนู นี่เขาเป็นหลานชายยายเองจ้ะ
หลานชายงั้นเหรอคะ หนูขอโทษด้วยนะคะ สงสัยหนูเข้าใจผิด
ไม่เป็นไรครับ
คุณยายครับ เรากลับบ้านกันเถอะนะครับ เดี๋ยวผมไปส่ง
ไม่ ยายจะกลับก็ต่อเมื่อมีแม่หนูคนนี้ไปด้วยเท่านั้น
คุณยายครับเดี๋ยวผมพาไปหาหมอนะครับ
ไม่ ยายจะไม่ไปไหนทั้งนั้น นอกจากสาวน้อยคนนี้ จะไปกับเราด้วย
คุณยายดีขึ้นหรือยังคะ
ดีขึ้นมากแล้วจ้ะขอบใจหนูมากนะจ๊ะ เออ ว่าแต่หนูอิงฟ้ามีแฟนหรือยังจ๊ะ
ยังไม่มีเลยค่ะคุณยายมีอะไรหรือเปล่าคะ
งั้นยายขอสู่ขอหนูเป็นภรรยาหลานชายยายได้ไหมจ๊ะ
พูดอะไรนะครับคุณยาย น้องเขายังดูเด็กอยู่เลยนะครับ แถมอีกอย่าง เราสองคนก็ยังไม่ได้ชอบกันซะหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วอีกอย่างหนูกับหลานคุณยายฐานะต่างกันมากไม่เหมาะสมกันหรอกค่ะ
ยายไม่สนฐานะอะไรทั้งนั้นแหละ ถ้าเมื่อกี้ไม่ได้หนูช่วยไว้อะยายคงถูกหลอกเงินไปแล้วอะคนรวยบางคนน่ะเขาไม่ได้เข้ามาช่วยยายแบบนี้หรอกนะ
คุณยายครับ อย่าไปบังคับเขาเลยนะครับ
ไม่ ยายอ่ะให้โอกาสแกหาภรรยามานานแล้ว แต่แกก็ไม่ทำสักที ตอนนี้ ยายจะเป็นคนหาให้เอง แต่ถ้าแกไม่ยอม ยายก็จะไม่ยอมกินข้าวกินน้ำกินยาตามหมอสั่งแกคิดดูเอาเองก็แล้วกันว่าแกจะแต่งหรือไม่แต่ง
งั้นผมขอรบกวนคุณมาอยู่ที่นี่สักพักนะครับ ส่วนเรื่องที่คุณยายพูด คุณไม่ต้องคิดมากนะครับ เดี๋ยวผมจะไปคุยกับคุณยายเขาเอง
ได้ค่ะ
ครับ แล้ว ครอบครัวของคุณล่ะครับ ว่าอะไรหรือเปล่าครับ ให้ผมไปคุยให้ไหม
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันไม่มีครอบครัว พ่อแม่ของฉันเสียหมดแล้ว
ขอโทษด้วยนะครับที่ถาม
ไม่เป็นไรค่ะ
งั้นช่วงนี้ก็ ช่วยแกล้งๆชอบกันไปก่อนนะครับ ให้คุณยายเขาสบายใจ
ได้ค่ะ
ขอโทษนะครับ หน้าคุณเปื้อนนะครับ เดี๋ยวผมเช็ดให้นะครับ
จากคู่หลอก เดี๋ยวยายจะทำให้เป็นคู่จริงเอง
งั้นฉันขอเอากระเป๋าไปเก็บก่อนนะคะ
ยายนั่นเป็นใคร สภาพจนจน ปกติยายของไอซ์ไม่ให้ใครเข้าบ้านง่ายๆนี่ อย่าบอกนะ ว่าเป็นผู้หญิงที่ยายของไอซ์หามาให้ ฉันตามจีบพี่ไอซ์มาตั้งนาน จะมาให้เธอชุบมือเปิดไปแบบนี้ไม่ได้หรอก
ผ่านมาตั้งนานแล้ว ยังไม่มีทีท่าว่าสองคนเนี่ยจะลงเอยกันสักที ไม่ทันใจคนแก่รออุ้มหลานอย่างเราเลย งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวยายจัดให้
คุณยายไม่ทานด้วยกันเหรอครับ
ไม่เป็นไรจ้ะ ยายทานมาก่อนแล้ว ตามสบายนะ
ขอบคุณนะคะคุณยาย
จ้า ขอโทษนะหลานๆ ที่ยายอยากจะให้พวกหนูได้พัฒนาความสัมพันธ์กันสักที
ทำไมรู้สึกว่าร้อนวูบวาบขนาดนี้เนี่ย
คุณยายบอกให้เอาชุดนี้มาให้นะ บอกว่า เอาไว้ใช้ไปงานด้วยกัน
ขอบคุณนะคะ
เฮ้ย ทำไมเปิดไม่ได้อะ ทำไมร้อนแบบนี้เนี่ย
งานเนี้ย หลานๆจะได้รักกันจริงๆสักที ขอโทษนะจ๊ะ หลานทั้งสองคน จะได้เปิดใจกันสักที งั้นอีก2 ชั่วโมงยายจะมาเปิดให้ก็แล้วกันนะ
นี่ พี่ไอซ์เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
คือผม
เราจะเอายังไงดีเรื่องที่เรากับคุณไอซ์
อิงฟ้า คือเรื่องที่เกิดขึ้น ผมขอโทษนะ คือ ผมอยากจะรับผิดชอบคุณ เราลองมาคบกันได้ไหม
แต่ฉันก็เหมือนคนไม่มีหัวนอนปลายเท้านะคะ ฐานะของเราก็ต่างกันคบกันไปมีแต่ทำให้คุณดูไม่ดี คุณไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ก็ได้ค่ะ
ผมไม่ได้รับผิดชอบ เพราะผมต้องรับ แต่เป็นเพราะผมอยากทำ ผมเห็นคุณดูแลคุณยายผมอย่างดี ดีสักกว่าตอนที่ผมดูแลซะอีก ในเมื่อเรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้ว ผมก็อยากลองเปิดใจจริงๆจังๆดูสักครั้งเนี่ย มันยากนะที่จะหาคนที่ดูแลและก็รักครอบครัวของผม ถ้าคุณไม่ว่าอะไร เราลองมาเรียนรู้กันจริงๆจังๆได้ไหม
ลองดูก็ได้ค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้ครับ พอดีเดี๋ยวผมต้องไปคุยกับคุณคิม ที่เป็นพรีเซนเตอร์ของลูกค้าผม เดี๋ยวผมรีบกลับมานะ
โอเคค่ะเดินทางดีๆนะคะ
สวยไหม ผมสั่งตัดพิเศษมาเพื่อคุณเลยนะ
สวยมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ไอซ์น่ารักที่สุดเลยค่ะ ส่วนเรื่องแต่งงาน มันจะไม่ไวไปหน่อยเหรอคะ
เวลาไม่สำคัญหรอกคุณ ผมอยากแต่ง อยากทำทุกอย่างให้ถูกต้อง ไม่อยากให้ใครมาว่าอะไรคุณได้ ผมเลยให้คุณยายจัดการเรื่องนี้ให้ ส่วนคุณก็แค่รอเป็นเจ้าสาวสวยๆของผมก็พอ
เธอจะแต่งงานกับพี่ไอซ์ไม่ได้ เพราะฉันท้องกับพี่ไอซ์
จะท้องได้ยังไง เราไม่เคยคบกัน ไม่เคยมีอะไรกันด้วยซ้ำ
ก็เมื่อ2 เดือนก่อนที่คุณไอซ์เมาแล้วมาหาคิมไง
อิงฟ้า อย่าไปฟังนะ มันไม่ใช่เรื่องจริง
มันเป็นเรื่องจริงค่ะ นี่ไงคะหลักฐาน
ถ้าท้องจริงอ่ะเธอก็ตรวจใหม่สิ เดี๋ยวฉันจะให้คนของฉันน่ะเตรียมที่ตรวจไว้ให้
ได้ค่ะ <laughs> แค่เอาปากกาขีดก็จบ เดี๋ยวพอคุณไอซ์มารับผิดชอบเรา ก็ค่อยปล่อยท้องจริงๆ นี่ไงคะผลตรวจ ชัดเจนหรือยังว่าหนูท้อง คุณไอซ์ต้องรับผิดชอบหนู
<laughs> เธอโกหก เธอไม่ได้ท้อง ที่ตรวจครรภ์ในเนี้ย มันเป็นของปลอม ฉันให้คนของฉันทำขึ้นมาเอง อีกอย่าง ปากกาที่เธอขีดเนี่ย ยังขีดไม่เท่ากันเลย <laughs> คิดจะจับหลานชายฉันเนี่ย คิดตื้นไปหน่อยนะ แม่ดาราสาว
ทำไมยายไม่เลือกหนู ทั้งๆที่หนูเพียบพร้อมกว่าทุกอย่าง มันมีดีตรงไหน แถมหนูให้คนไปสืบมา มันก็เป็นแค่คนจน ชั้นต่ำ
ก็สภาพจิตใจเธอไงที่มันต่ำมันสูงสู้อิงฟ้าไม่ได้ ฉันพูดแค่นี้หวังว่าเธอคงจะเข้าใจนะ เรื่องมันจบแล้วนะลูก อิงฟ้าไม่ต้องคิดมากนะ ไอ้ไม่มีวันทำอะไรแบบที่ผู้หญิงคนนั้นบอกหรอกนะลูก
แต่ถ้าแต่งงานกันไป หนูกลัวว่าจะมีผู้หญิงมาทำแบบนี้อีก แล้วถ้าเป็นเรื่องจริง หนูคงแย่แน่ๆ
นี่ไง ที่ไอ้ขอยายไว้อะ หวังว่าสิ่งเนี้ยจะทำให้อิงฟ้าเชื่อใจได้นะ
ขอบคุณครับคุณยาย
จ้ะ
นี่เป็นแหวน ที่คุณพ่อของผม ใช้ขอคุณแม่แต่งงาน มันเป็นแหวนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผม และผมก็รักมากที่สุด และวันนี้ ผมจะใช้แหวนวงนี้ ขอผู้หญิงที่ผมรักแต่งงาน และผมสัญญาว่า ผมจะซื่อสัตย์กับเธอตลอดไป ขอโทษนะ ที่เพิ่งจะได้ขออย่างเป็นทางการ อิงฟ้าครับ แต่งงานกับผมนะ
ฉันไม่คิดเลยว่าผู้หญิงที่เปื้อนฝุ่นแบบฉันจะได้มีความรักที่ดีขนาดนี้ได้ ขอบคุณมากนะคะพี่ไอซ์ที่กล้าจะรักหนู ขอบคุณจริงๆค่ะ